สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกวางชนีขายฟอร์ดค่ะ วันนี้กวางมาพามาดูมาชมมาดูตัวนี้นะคะ เบอร์นิดนึงดึกแล้วเนาะก็เจ้าคันนี้นะคะ เป็นตัว Everest Sport เพิ่มแพ็คนะคะนี่เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาค่าตัวน้องนะคะอยู่ที่ 1,597,000ใช่ใช่ราคาใหม่โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชมชุดแต่งคันนี้นะคะ ว่ากวางแต่งอะไรให้ลูกค้านะคะ นี่เลยกระจังหน้านะคะ แปลกๆใหม่ๆนะคะ เป็นกระจังหน้าตัววิกเตอร์นะคะนี่แต่ลูกค้าเลือกเป็นแบบ มีเขาเรียกอะไรขีบมีขีบมีก้าน เหมือนรถยุโรป แบรนด์หนึ่งละกัน โอเคค่ะ ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะ เป็นไรไปไม่ได้นอกจากชุดนี้ค่ะ ชุดนิยมนะคะ เป็นชุดวิกเตอร์ V2 นะคะ ตัดด้วยสีดำเงา ซึ่งจะตัดกับสีตัวรถสีขาวเลยนะคะ ไปชมกันด้านข้างต่อเลยค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะนี้จะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบนะคะ ขนาด 3 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับ แม็กยางนี่เลย จะเป็นแม็กของ แวมไพร์นะคะ เป็นลายแวมไพร์ก้านวายนะคะ มากับยางโตโยไทค่ะ AT ขนาด 275 55 R 20 นั่นเองนะคะ ที่ลูกค้า request ค่ะ ไปชมกันด้านข้างนะคะ ในส่วนของข้อมือจับรองเบ้ามือจับอันนี้กวางก็จัดให้นะคะ รวมไปถึงข้อไฟหน้าและก็ข้อไฟท้ายค่ะ ในส่วนของกันชนท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายของวิกเตอร์นะคะ แต่อันนี้ ลูกค้ายังไม่ได้เลือกท่อ เดี๋ยวรอชมนะคะว่าท่อลูกค้าจะเป็นท่อไหน เพราะว่ามีทั้งลาย เขาเรียกอะไรนะท่อหลอกเป็นลาย infinity หรือว่าท่อเหลี่ยมท่อกลมก็มีนะคะ ชมรอบคันกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถฟอร์ดรุ่นไหนนะคะ ทั้งกระบะแล้วก็ตัวรถครอบครัวแบบนี้นะคะ ทักมาหาหมูกวางได้เลยนะคะที่ 099-669-8534 หรือจะเข้ามาพบกับหมูกวางได้ที่โชว์รูมฟอร์ดกัลปพฤกษ์แห่งนี้นะคะส่วนวันนี้ขอตัวค่ะ